ค่ะวันนี้จะมาเสนอสิ่งดีๆนะคะสำหรับได้ทดลองทานแล้วก็คือตัวน้ำแอปเปิลออร์แกนิกนะคะที่ตอนนี้กำลังฮิตๆกันนะคะแล้วก็หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้านะคะ ประโยชน์ของเขาในอย่างแรกคือช่วยชะลอความแก่ช่วยปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ขับสารพิษนะคะช่วยในการดูดซึมของแคลเซียมแล้วก็ช่วยปรับกรด กรดแล้วก็ลดน้ำหนักด้วยนะคะในเกี่ยวกับปรับปรับสมดุลระดับในกรดแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับการขับถ่ายให้เป็นปกติแล้วก็ บรรเทาอาการปวดข้อด้วยนะคะต่างๆแล้วก็ลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นเป็นโรคไตโรคนิ่วในถุงน้ำดีด้วยนะคะแล้วก็ มีประโยชน์มากมายค่ะ แล้วก็วิธีทานเนี่ย ก็ก็คือทานน้ำแอปเปิลออร์แกนิกเนี่ยสองช้อนชานะคะแล้วก็น้ำผึ้งสองช้อนชาแล้วก็ในน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยค่ะ ก็คือพอตื่นนอนปุ๊บก็ผสมลองทานนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าทานแล้วรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องระบบขับถ่ายนี่ดีขึ้นเยอะมาก แล้วก็ ส่วน ส่วนถ้าสำหรับคนที่ พออันนี้เกี่ยวกับสุขภาพนะคะแล้วก็ส่วนคนที่ต้องการลดน้ำหนักยากเนี่ยอาจจะเป็น มีปัญหาจากเป็นคุณแม่หลังคลอดเป็นคนที่ชอบทานนะคะแล้วก็มีไขมันสะสมมากหน้าท้องใหญ่ต้นแขนต้นขาใหญ่ร่างกายไม่กระชับ หรือว่าเป็นคนที่โยโย่มาจากการทานยาลดความอ้วนต่างๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการโยโย่แล้วก็ทำให้ทานเท่าไหร่ก็ลดน้ำหนักยากเกิดอาการท้อแท้ก็แนะนำเป็นเซตนี้นะคะ เป็นตัว i plus C แล้วก็ตัว i Alcarnitine Plus อย่างแรกต้องดูก่อนเลยว่า โรงงานที่ผลิต ราคาราคาที่ไหนโรงงานยังไงนะคะ ต้องสังเกตดูก่อนแล้วก็ ส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างผ่านอย.ไหมวันเดือนปีนะคะแล้วก็ ราคาแหล่งที่มาเราเราควรจะดูก่อนเรื่องนี้นะคะก่อนสั่งหรือไม่สั่ง นะคะ เซตนี้สำหรับคนที่ลดน้ำหนักลงยากมากๆคือแนะนำเป็นเซตนี้จะดีที่สุดแล้วก็อย่างแรกเลยเนี่ยจะช่วยลดความอยากอาหารอย่างที่สองเนี่ยจะช่วยเร่งเร่งเอการเผาผลาญให้ดีขึ้นด้วยแล้วก็ดึงเวลาเราทานอาหารเนี่ยก็จะบล็อกไขมันใหม่ที่เราทานในแต่ละวันนะคะแล้วก็ดึงไขมันเก่าเนี่ยเราออกมาใช้ด้วยแล้วก็ช่วยลดกระชับสัดส่วนต้นแขนต้นขาไปในตัวด้วยแล้วก็ปลอดภัยเพราะว่าไม่ใช่ยาจะไม่มีผลข้างเคียงไม่ใจสั่นนอนหลับเป็นปกติค่ะแล้วก็เห็นผลได้ไวด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งมีดีท็อกปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ทำให้การดูดซึมได้ดีขึ้นแล้วก็ขับสารตกค้างไปด้วยในตัวเซตนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเห็นผลและไวเพราะว่าจะไม่เสียสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการทานต่อเนื่อง ในในเซตนี้จะทานได้หนึ่งเดือนนะคะเพียงทานพร้อมกันอย่างละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเที่ยงสามสิบนาทีดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วเท่านั้นต่อวันค่ะไม่ต้องไม่ต้องทานทุกมื้อเพราะว่าทางแบรนด์เราจะให้ลูกค้าทานแค่หนึ่งมื้อต่อตอนหนึ่งวันเท่านั้นแล้วก็เมื่อลดน้ำหนักได้พึงพอใจก็สามารถหยุดทานได้ก็จะไม่ไม่กลับมาโยโย่ด้วย สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักยากแล้วก็ รักสุขภาพไปด้วยก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ลดน้ำหนักแล้วก็ได้เห็นผลในไวมากๆ ก็แนะนำว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าต้องการสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก นะคะ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก เบนซ์นะคะ แล้วก็ติดต่อทางช่องทางไลน์ได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี เบนซี่ ยี่สิบสาม B E N Z Z E Y ยี่สิบสาม ค่ะ ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อความสบายใจของลูกค้าได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เสียสละเวลา เดี๋ยวขอไปทานก่อนนะคะ